สวัสดีครับ ผม prakarn นะครับ ที่ปรึกษาการขายของแจ่มนิสสันสาขาหนองแขมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพามาพบกับนะครับ นิสสัน มาร์ชนะครับ เป็นรถอีโก้ ในตำนานนะครับ ที่ได้รับความนิยมเนี่ยถือว่า ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งในเรื่องความประหยัดความคล่องตัวนะครับ ในการใช้งานนะครับ รุ่นที่เห็นอยู่นี้เป็นรุ่น E นะครับ ราคาอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่า เขามีฟังก์ชันออปชันอะไรอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะนี้ก็จะมีไฟ daytime มาให้เนาะ นะครับ มีไฟ daytime running มาให้ช่วยในการขับขี่เวลากลางวันให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ มีฝาครอบล้อมาให้นะครับล้อ14กระจกมองข้างอันนี้จะเป็นแบบปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ผมพามาดูด้านในเลย ในส่วนของด้านในเริ่มจากแผงด้านข้างนะครับ กระจกนะครับจะเป็นปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีออโต้ฝั่งคนขับให้ด้วยนะครับ อันนี้ในส่วนของปรับกระจกมองข้างนะ ระบบไฟฟ้านะครับ นี่อันนี้ก็เป็นในส่วนของมาตรวัดภายใน นะครับ วิทยุมีช่องเสียบ USB มาให้ห้องเสียบ AUX มาให้นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ นี่ในส่วนของด้านในนะครับ นิสสัน มาร์ชนะผมว่ามองว่าเป็นรถที่ใช้ ในเมืองนะครับ ค่อนข้างคล่องตัวมากนะครับ ในเรื่องของขนาดแล้วก็ความประหยัดของน้ำมันนะครับ แล้วในเรื่องของค่าบำรุงรักษาก็ถือว่าต่ำมากๆนะครับ อันนี้ครับเป็นเบาะด้านหลังนะครับ ที่ผมพับไว้นะ มันจะพับได้แบบ 60-40 นะครับ อันนี้นะ กว้างนะครับ ไม่ใช่เห็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ ของจริงบอกเลยว่ากว้างอยู่ใช้ได้อยู่ ผมพามาดูข้างหลัง นี่ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์มาให้นะครับ สปอยเลอร์ แล้วก็มีไฟมาด้วยให้ด้วยนะ ตัวกระจกด้านหลังก็จะมีในเรื่องของระบบไร้ฝ้ามาให้นะครับ ขอเปิดฝาท้ายดูปึ๊บ อันนี้ก็เป็นแผงวางสัมภาระนะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวผมลองพับให้ดูนะครับ ว่าพับแล้วมันไอ้นี่ไหม มันจะใหญ่แค่ไหน อึ๊บ อึ๊บ ประมาณนี้ ใหญ่นะ โอเคนะ วางของได้ แม่ค้าที่นะครับ ทำธุรกิจเริ่มต้น ต้องการรถเล็กเล็กไว้ใช้งานในการบรรทุกของใน บรรทุกสัมภาระนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์อยู่นะ ใช้ได้อยู่คล่องตัวด้วย จอดรถหาที่ตรงที่จอดอะไรในเมืองก็ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามห้างตามอะไรนะครับ ตอนนี้ของโปรโมชั่นของทางโชว์รูมผมเนี่ย ก็จะมีเป็นดาว 20 ขึ้นไปนะครับ ดอกเบี้ย 0% นะครับ 4 ปี พร้อมกันมาชั้น 1 ให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ฝากไว้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ หนึ่งในอีโคคาร์ในตำนานนะครับ อันนี้ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังนับว่ายังเป็นรุ่นที่น่าจับตามองอยู่ครับ แล้วรถตอนนี้คือมีรถพร้อมรับเลย ผมมีสีดำอยู่4คัน ถ้าใครสนใจก็ทักได้นะครับ ขอบคุณครับ